เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำแบบนี้กัน อันนี้คือข้อมูลที่มันเยอะเห็นไหมฮะ ข้อมูลมันเยอะเนาะ นี่ผมจะล็อกหัวแล้วก็ล็อกท้ายเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้ body นะครับ body มันขยับได้แบบนี้ นะครับ อันนี้คือเราจะทำแบบนี้กันนะ คือส่วนหัวก็ให้มันล็อกตำแหน่งติดตรงนี้ไว้เลยนะครับ ส่วนท้ายนะครับตำแหน่ง รวมทั้งหมดก็ล็อกไว้ ก็คือเราจะล็อกทั้ง header และ footer นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลตรงนี้มันวิ่งนะครับ มาต่อกันนะครับ อันนี้ผมแอบไปทำเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมทำตารางให้มันเยอะขึ้นนะครับเห็นไหม ตอนนี้ผมทำตารางเยอะขึ้น เดี๋ยวสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะล็อกส่วนหัวของบนข้างบนเนี่ยไว้ นะครับ เมื่อเวลาเราเลื่อนลงเนี่ย ผมไม่ต้องการให้ส่วนหัวมันเลื่อนด้วย นะครับ ให้แค่เนื้อหามันเลื่อนก็พอนะครับ ส่วนหัวไม่ต้องเลื่อนด้วย นะครับ อ่ะ มาเรามาทำตรงนี้กัน นะฮะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือว่า เราจะล็อก นะครับในส่วนของ th ให้มันคงที่ไม่ขยับถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยนักศึกษามาที่ th นะครับ มาที่ th ตรงนี้ นะครับ แล้วเพิ่ม3บรรทัดนี้เข้าไป นะครับ บรรทัดแรกก็คือ position sticky นะครับ คือเราบอกว่าให้ตัวของ element เนี่ยนะครับ หรือตัวแท็กตัวเนี้ยลอยอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งจะต้องไม่มีใครมาสามารถทับมันได้ นะครับ และตำแหน่งของมันเนี่ยนะครับให้อยู่บนสุดนะครับ top 0ก็คือตำแหน่งขอบมุมบนสุดนั่นเอง นะครับ ทีนี้เมื่อเรา run นะครับเมื่อเรา run โปรแกรมเราก็จะเห็นว่าอันนี้เห็นไหมฮะตัว header มันก็จะล็อกอยู่ข้างบนแล้วนะครับ สังเกตดูนะนี่ อันนี้คือปกตินะครับ พอเวลาที่ผมเลื่อนลงนะครับ ผมเลื่อนลงปุ๊บดูขอบของมันตรงนี้นะ มันจะขยับขึ้นไปเห็นไหมครับ อันนี้คือตำแหน่ง top 0นะครับ top 0คือตำแหน่งบนสุดนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว กำหนด นะครับ เหมือนเราตรึงนะครับ เราตรึง th ไว้นะครับ ไม่ให้ใครมาทับ ซึ่งเวลาที่เรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะไม่ได้ทับกันนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์สำหรับเวลาข้อมูลเยอะเวลาเราเลื่อนลงอะเนาะ เหมือนเราใช้คำสั่งตรึงแนวใน Excel อะครับ จากตอนนี้นะครับเราล็อกส่วนหัวได้แล้วเนาะ เราล็อกส่วนหัวได้แล้ว ทีนี้เราจะมาล็อกตรงส่วนตรงกลาง นะครับ แล้วก็ส่วนท้ายนะครับ ก็คือเราจะให้แค่ตัวของ body อ่ะมันเคลื่อนไหวได้ header กับ footer เนี่ย นะครับ ไม่ต้องเคลื่อนไหว ตอนนี้เราล็อก header ไม่ให้เคลื่อนไหวได้ละ ทีนี้เราจะมาทำให้ body มันเคลื่อนไหวได้ นะครับ ก็คือให้มันเฉพาะท่อนตรงกลางมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เฉพาะ body นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับ body ทั้งหมดทั้ง body เราก็ต้องเปิดตัวนี้ใหม่ครับใน CSS ผมบอกว่า body นะครับ display นะครับ display ผมเอาเป็นบล็อกนะครับ ก็คือให้มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกอยู่ เดี๋ยวอันนี้อธิบายกันอีกทีนะครับ มี display หลายแบบอยู่นะ ความกว้างของมันครับ ความสูงไม่ใช่ความกว้าง ให้นะครับ ผมเอาสัก 250 px แล้วกันนะครับ ความสูงของช่องที่ใช้ในการแสดงข้อมูลนะครับ แล้วก็ overflow y เป็น auto นะครับ ซึ่งเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ตามนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรายังต้องเจอกันใน CSS อีกนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็ save นะครับ save พอ save ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ลองไปดูผลลัพธ์ก่อนไหมนี่มันจะได้แบบนี้ออกมาละ นี่ผมล็อกได้ละนะครับ ตอนนี้ก็คือว่าผมสามารถล็อกในส่วนของ header กับ footer ได้แล้วนะครับ จากคำสั่ง header นี่มาจาก sticky เมื่อกี้นะครับ ส่วนไอตัวเนี้ยตัวเคลื่อนไหวตรงเนี้ยนะครับ มันมาจากที่เราใช้คำสั่งเมื่อตะกี้นะครับ ก็คือคำสั่ง t body เราสั่ง display ให้เป็นบล็อก ซึ่งตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์เนาะมันยังมาได้ครึ่งครึ่งกลางๆ มันก็ยังไม่ขยายได้เต็มอันนี้นะครับ เราต้องมาทำเพิ่มครับทำเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้คำสั่งกับ t body ซึ่งใน t body เนี่ยนะครับเนี่ยใน t body อ่ะมันยังมี tr กับ td อยู่นะครับ ดังนั้นอ่ะเราก็เลยต้องเขียนเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะบอกว่าเออตอนนี้ t body อ่ะโชว์ออกมาเป็นบล็อกแล้วนะโชว์เป็นบล็อกเรียบร้อยแล้ว เราอยากให้มันเนี่ยจัด layout ให้สวยงามสักนิดนึง เราบอกอ่ะถ้างั้น tr นะครับ เราทำ tr นิดนึงแล้ว tr display นะครับ แต่ display ของ tr ไม่ได้ใช้ตัวบล็อกแล้วนะครับ เราใช้ display เป็น table แทนนะครับ แล้วตอนนี้ปัญหาของเราก็คือว่าเมื่อกี้นะครับ มันไม่เต็มใช่ไหมครับเนี่ยมันไม่เต็มนะครับ ดังนั้นเราก็เลยต้องบอกว่า width เป็น 100%ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเต็ม ถ้างั้นมันจะไม่เต็มนะครับ ต้องบอกมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็บอกว่า table layout ในส่วนของ table layout นะครับ ให้ fix นะครับ คือให้มันคงที่อยู่ตลอดเวลานะครับลองไปดูปุ๊บได้แล้วนะครับ ตามตัวอย่างเมื่อตะกี้เลยนี่มันก็จะได้ มันจะเป็นการล็อกหัวล็อกท้ายนะครับ แล้วก็ถ้าเราลองปรับขนาดของตาราง เอ้ย ปรับขนาดของเบราว์เซอร์นะครับ เห็นไหม มันก็ ตัวขอบตัวนี้มันก็จะปรับตาม เห็นไหมฮะมันก็จะปรับตาม มันก็จะขึ้นอยู่กับข้อมูลของเราและทีนี้นะครับอันนี้เป็นการจัดการกับ ตารางแบบ ง่ายๆเนาะเพื่อให้เรามองเห็นภาพทีนี้ถ้าถามว่าอยากให้มันสวยงามกว่านี้ทำได้ไหมขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแล้วครับหัวศิลป์ของใครไม่เหมือนกันผมทำยังไงมันก็คงไม่สวยหรอกแต่ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้สวยกว่าผมแน่นอน นะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นนะครับ โอเคเรื่องของตารางมีคำถามอะไรไหม
ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้ครับ หวังว่าคุณจะชอบและได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่เรานำเสนอกันครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และหากคุณมีคำถามหรือข้อเสนอแนะใด ๆ ก็อย่าลังเลที่จะแสดงออกมานะครับ ขอบคุณมากครับ และเจอกันในคลิปครั้งต่อไปครับ